แต่ของญี่ปุ่นมันดีอย่างนะ มันตรงปก คือเราสั่งสินค้าอย่างเงี้ยมันก็จะมาอย่างนี้ มันไม่เหมือนของเมืองไทยนะ ของเมืองไทยสั่งอย่างนึงมันส่งมาอะไรมาก็หลอกกันเยอะไง อืม แล้วก็พอพอส่งส่งของคืน บางอย่างของมันตีกลับอย่างเงี้ย บางทีของก็หาย บางทีก็ยัดอย่างอื่นเข้าไปอย่างเงี้ย ถ้าญี่ปุ่นแบบแบบ มันไม่มีนะอย่างนั้นอะ พูดถึงการค้าขายออนไลน์ ที่ ที่เมืองไทยมันก็ อะไรอะไรอะส่งของไปไม่ตรงปกมั่ง ของตีกลับบ้างไม่มีคนรับมั่ง แบบ สั่งส่งของส่งของถึงแล้วค่อยจ่ายตังค์บางทีไม่จ่ายตังค์อะไรเงี้ยโอ้คนคนค้าขายออนไลน์อะ ลำบากเนาะดูข่าวแล้วก็โอ้ของตีกลับเป็นแบบเป็นพันๆชิ้นอะโอ้ถ้าเป็นญี่ปุ่นนี่แบบโอ้โหแบบ มันไม่ไม่เคยเจออย่างนั้นอะเออ ของเรา ของเราส่งไปรษณีย์สตรอเบอรี่ส่งไปรษณีย์ก็ มันไม่ตีกลับแบบนั้นนะของเราจ่ายตังค์แล้วค่อยส่งไงคือกรณีที่บางทีเขาไม่อยู่จริง ๆ แบบเขาไม่อยู่เขาไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยของมันมันก็มีปีนึงมันก็จะมีประมาณสองสามเคส แต่ว่า แบบ แบบที่เมืองไทยอ่ะอย่างนั้นอ่ะมันไม่มีไง แล้วของกลับมามันก็มาตรงปกนะมันไม่ใช่ว่าเป็นอย่างอื่นกลับมามันก็เป็นสตรอเบอรี่กลับมานั่นแหละมันไม่ใช่ว่าส่ง ส่งส่งสเปรย์ส่งแชมพูไปกลับมาเป็นสบู่ หรือว่ากลับมาเป็นของเล่นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ อ่ากินแล้วก็ไปทำงานกันเมามอยหอยสัง อืม เป็นแผลในปากโอ้โห แสบมาก ชิมิรุภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าชิมิรุ คือมันมันมันแสบอ่ะมัน มันมันแสบอ่ะ กินแล้วก็กินน้ำตาม แล้วก็ไปทำงาน พักเบรกเบรกเอาเองนะคะ ไม่มีใครมาบอกให้เบรกนะเบรกเอาเอง นี่คือเฮาที่ปลูกบนชั้นนะคะก็ เฮานี้ก็ผ้าคลุมผ้ายางเล็บอะไรเสร็จเสร็จสรรพเรียบร้อย